อ้าว มากินงัวคึกครับมื้อนี้ อืมแซ่บคักร้านนี่ร้านร้านอุดรนี่เนาะ
เออ
ร้านอุดรอำเภอใดอยู่
ใช่ไหม
อำเภอเมืองอ๋อผู้หลานข่อยบวชอยู่หนองวัวซอ
โอ้
หนองวัวซอ
พ่อทำไปอ่ะนั่น
อืม
บ้านแม่อีแม่อยู่หั่นล่ะแต่บ้านอยู่บ้านก็ของเลย
เต อยู่วัดผาแดง
โอ้
ภูผาแดง ยี่สิบกว่าพรรษาล่ะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ไปอยู่สหรัฐ
โอ้
นี่ครับ ทำก้อยแซ่บครับครับร้านนี้
ซึก
ต้มใส่ขอดน้ำเนาะหัวหน้า
ซึกบ่ ไม่ไปก่อนซึกอยู่บ่ไปอยู่ศาลาที่ว่าไปเป็นแบบพระ
บ่บ่บ่ทันได้สึกพระนี่ล่ะ เอ้ยน้ำลายไหลถ่าเลยวะ เมียจมมาบ่ได้กินโดนแล้ว <laughs> พาไปแล้ว
พาเรามาเนาะ
บาดนี้มันได้ เพิ่นหยุดแต่วันอาทิตย์เนาะ
โอ้
โอ้ยร้านเพิ่นหยุดวันอาทิตย์เนาะคือบ่บอกเพิ่นหยุดมื้อหน่วยว่าไปทั่วเนาะว่าซั่น
ก็อยู่บ้านอาทิตย์เนาะ ฮัลโหลจ้า
<laughs>
ครับ
อืม นี่ครับเพิ่นกำลังสิก้อยสับเอาเนาะครับมันยังกินได้แข้วบ่ค่อยดี
นี่จ้า ครับใส่ถุงบ่
แซ่บคักเลยพี่น้องเอ้ยร้านนี้
ครับครับ ใส่ถุงแม่นบ่
บ่มีหม้องเว้า คนอุดรมาเมื่อกี้ได้ยินแต่ลาบร้อยเอ็ดลาบยโสเนาะ ติดใจครับร้านนี้แซ่บของเพิ่นอีหลี เออ งัวก็งัวน้อยพร้อมเลยเนาะเป็นนมหอมงัวน้อยมันใกล้อยู่โรงเชือดครับ
แม่ แล้วนี่ยังกินเป็น
อืม
กินเป็นนั่นแหละ
<laughs> อืมเพิ่นกำลังไปเอา หอมมาหยังมาใส่เนาะแซ่บอีหลีครับผู้ใด อยู่แถวแถวรังสิตก็แวะมากินนำเพิ่นได้เด้อครับ ร้าน แซ่บงัวคึก ร้านชื่อร้านงัวคึก วัวคึกวัวคัก
นี่งานอยู่ไส
เมียข้อยบ่
เออ
อยู่โรงบาลกรุงเทพ
โอ้
เพิ่น จ่มบ่ได้กินโดนอยาก
อืม
<laughs> มันก็ซื้อไปก็ย้านมันคาเคียงเนาะ
อืม
อันเนี้ย หมดโอกาสนั่นแหละ หยุด ในการว่าคือบ่
โอ้ยแม่ก็พาละมาเมื่อวานน่ะมื้อก่อนน่ะก็บ่ได้อยู่
เนี่ย
เออ
นี่ครับ ใส่หม้อแล้วเตรียม การแล้ว เฮ็ดจั่งใดคือเฮ็ดแซ่บแท้ เบิ่ง ให้เจ้าของเฮ็ดเบิ่งซั้นจักว่าอิหยังเป็นอิหยังว่าแต่ว่าแซ่บ
หาเป็นไงน่ะก็กี้ก็มาขออยู่ได้ขอสูตรไปขายแล้วก็ได้
<laughs> เด้
แล้วมากินแล้วก็ขอมาขาย
อืม
คือเจ้าเหรอวะ เซาขายเด้อเหรอวะ
<laughs> เออ
ข้าก็บ่ติดข่อยเหรอวะ
อืม ใส่น้ำปลาลงไปครับ ผงนัว นี่บ่บีมัน
แม่
อืม
ตรงนั้นที่เขาประกบเด้อันนี้
อืม
ร้านเขาสุดประจำ ฮะ ดีแล้วแล้วตายไปเห็นไหมเรา
อืม ขอ ขอถ่ายสิไปอ้างเมียซั่น อืม ใส่เลือดหน่อยหนึ่งให้มีสีมีสัน อืม คักคัก
ขอซื้อเบียร์เออเบียร์ บ่มันได้ซื้อเบียร์น่ะ
แซ่บ เออคักแล้วพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมากินนำกันครับร้านงัวก็กำลังติด ครับ สวัสดีครับ